มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ครั้งยิ่งใหญ่ ข้อความโดยจูดิธ โคเซล ข้าพเจ้าขอกล่าวถึงดวงวิญญาณเหล่านั้น โดยเฉพาะซึ่งกำเนิดมาจากกาแล็กซีต้นแบบ สิบสอง ดวงแรก ซึ่งเคยเป็นสวรรค์ทรงสร้าง ดวงอาทิตย์กลางทั้ง สิบสอง ดวง และบุตรธิดาทั้ง สิบสอง ของพระเจ้า ซึ่งเป็นมหาปุโรหิตทั้ง สิบสอง และมหาปุโรหิตหญิงในคณะเดียวกัน ในเวลาอันสำคัญยิ่งนี้ ในขณะที่โลกใหม่ได้รับการบูรณาการอย่างสมบูรณ์ และการยึดเหนี่ยวอย่างสมบูรณ์ของยุคทองใหม่ กำลังปรากฏให้เห็นในรูปแบบและความเป็นอยู่ในรูปแบบมิติที่ห้าและมิติที่เจ็ด ดั้งเดิม ดวงวิญญาณจำนวนมากที่แต่เดิมได้ถือกำเนิดใน สิบสอง ปรมาจารย์เหล่านี้ กาแล็กซีได้กลับมาแล้ว และได้จุติขึ้นมาจริงๆ นับตั้งแต่วิญญาณอาสาสมัครกลุ่มแรก ที่นำพาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยเป็นส่วนหนึ่งของเด็กอินดิโก และต่อมาคือคริสตัล และเด็กเรนโบว์ และอื่นๆอีกมากมาย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ คือมีการเปลี่ยนแปลงสากลครั้งใหญ่ โดยที่กุญแจและรหัสของการสร้างครั้งแรกในยุคแรกเริ่ม ซึ่งเกี่ยวข้องกับกาแล็กซีต้นแบบแรก และดวงอาทิตย์กลางทั้ง สิบสอง ดวง และดวงอาทิตย์ที่อยู่นอกเหนือจากดวงอาทิตย์ ตอนนี้ดวงวิญญาณเหล่านี้ทำงานอย่างเต็มที่แล้ว และในขณะที่ทีมสำรองของพวกเขา จากที่ปรึกษาระหว่างกาแล็กซีก็อยู่ที่นั่น เพื่อช่วยเหลือพวกเขา ด้วยวิธีที่ส่องสว่างมหาศาล ดังที่ฉันได้บันทึกไว้ในหนังสือสำคัญสองเล่มของฉัน ที่บันทึกประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของดาวเคราะห์นี้ เหตุใดฉันจึงเกิดในแอฟริกา ประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยบันทึกไว้ของเอลิเซียมและอาณาจักรสิงโต และฝรั่งเศส ความรู้ลับของแมรีแมกดาเลน เทมพลาร์ และอเวรอน กาแล็กซี่หลักทั้ง สิบสอง แห่งนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างซับซ้อนกับการกำเนิดดาวเคราะห์ดวงนี้เมื่อหลายพันล้านปีก่อน แท้จริงแล้วพวกเขาคือเผ่าพันธุ์ซีเรอร์ และลูกหลานของพวกเขาไม่เพียงแต่สร้างสรรค์แห่งแรกบนโลก สวรรค์ และต่อมาภายหลังสงครามแห่งสวรรค์ อาณาจักรสิงโตและอเวรอนเท่านั้น มู เลโมเรีย และแอตแลนติสเพิ่งมาบนโลกหลายล้านปีต่อมา ด้วยกุญแจและรหัสของการสร้างยุคดึกดำบรรพ์ที่เปิดใช้งานอยู่ พอร์ทัลขนาดมหึมาได้เปิดขึ้นผ่านการแทรกแซงของพระเจ้าโดยตรง ดังที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ให้เกิดขึ้นในเวลาที่สำคัญยิ่งนี้ นี่หมายถึงการกลับมาของสิ่งที่อยู่ในจุดเริ่มต้น เมื่อยุคทองใหม่เกิดขึ้น และมนุษย์ใหม่ด้วย หากคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่ถือกำเนิดมาจากกาแล็กซี่หลักทั้ง สิบสอง ดวงด้วยจิตวิญญาณ และการอ่านดวงวิญญาณของฉันได้จัดเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้ แอนโดรเมดา ซีเรียส กลุ่มดาวนายพราน ดาวลูกไก่ ซิกนัส อาร์คทูรัส กลุ่มดาวหมี กาแล็กซี่ทางช้างเผือก และอีกมากมาย บางส่วนถูกระเบิดในช่วงสงครามแห่งสวรรค์ แต่วิญญาณรอดชีวิตและถูกรวมเข้ากับอีก สิบสอง แห่ง คุณจะพบว่าธนาคารความทรงจำแห่งวิญญาณดึกดำบรรพ์สูงสุดของคุณจะถูกเปิดใช้งาน เมื่อคุณจดจำความจริงว่าคุณเป็นใคร และสิ่งที่ในความจริงที่คุณเป็น สิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นของกลุ่มวิญญาณเหล่านี้ ซึ่งแท้จริงแล้วคือผู้ที่จุติมาเสมอในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และความมืดมิด เพื่อช่วยให้มนุษยชาติฟื้นคืนชีพอีกครั้ง และเพื่อนำการตรัสรู้และปัญญา เหล่าผู้ส่องสว่าง เหล่าผู้ส่องแสง เหล่าผู้สง่างาม เหล่าผู้เป็นที่รัก ผู้รักษา และอื่นๆอีกมากมาย พวกเขาก่อตั้งกลุ่มวิญญาณของบัสเตอร์ การรวมตัวกันของกลุ่มวิญญาณ และมีวิญญาณ หนึ่งแสนสี่สี่ดวง พวกเขารับหน้าที่เป็นปรมาจารย์ ปรมาจารย์ในสาขาความเชี่ยวชาญใดๆก็ตาม ที่พวกเขาถูกเรียกให้แสดงออกมาโดยตรง และเป็นผู้นำแสงสว่างแก่มนุษยชาติในช่วงเวลาแห่งความมืดมนอันยิ่งใหญ่ บัดนี้เราได้เปลี่ยนเหนือสิ่งอื่นใดไปสู่การสร้างสรรค์ใหม่โดยสิ้นเชิง ดังนั้นจงใส่ใจสิ่งนี้ สำหรับกาแล็กซี่หลักทั้งสิบสองเหล่านี้ จะทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักในหลากหลายวิธี พวกเขาเป็นศูนย์กลางของที่ปรึกษาสากล และสหพันธ์อวกาศ และที่ปรึกษาระหว่างกาแล็กซี่ และพวกเขากำลังดูแลกระบวนการนี้อย่างเต็มกำลังในขณะนี้ ซึ่งหมายความว่าแม้แต่ปรมาจารย์จักรวาลมิติสิบสองก็อยู่ที่นี่ เพื่อเพิ่มพูนภูมิปัญญา และความเชี่ยวชาญให้กับทั้งหมดนี้ เมื่อคุณฟังข้อความนี้ กุญแจและรหัสแห่งจิตวิญญาณของคุณจะถูกเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าจิตใจของคุณจะสับสนและเข้าสู่ภาวะโอเวอร์ไดรฟ์ก็ตาม ปล่อยให้หัวใจและจิตวิญญาณรู้อย่างลึกซึ้ง และรู้ว่าตั้งแต่มาสเตอร์กาแล็กซี่ทั้งสิบสองแรกถือกำเนิดขึ้น ยังมีอีกหลายคนที่ถือกำเนิดขึ้น และคนหลายคนก็กำเนิดมาจากการสร้างสรรค์ใหม่ๆเหล่านี้ แต่ดาราจากทางช้างเผือกก็มีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่แรกเริ่ม นี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และไม่เพียงแต่เกิดขึ้นกับดาวเคราะห์โลกเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นในระดับสากลเป็นครั้งแรกที่เรากำลังถูกส่งคืน หรือค่อนข้างจะเกิดใหม่ในการสร้างครั้งแรก เวอร์ชั่นใหม่และสูงกว่ามาก และเหนือกว่าสิ่งนี้ ชีวิตบนโลกใบนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดูเถิดเราสร้างทุกสิ่งขึ้นใหม่อย่างแท้จริง ด้วยการเปิดใช้งานครั้งแรก ทำให้เกิดการกระตุ้นเต็มรูปแบบของการทรงสร้างใหม่ในทุกรูปแบบและการแสดงออกของชีวิตที่มองเห็นได้และมองไม่เห็นในทุกด้านของการสร้างสรรค์เอง ไม่มีทางกลับไป นี่คือการสร้างสรรค์ใหม่และบังเกิดในความรักอันศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง ในขณะที่บทเพลงแห่งความยินดีก้องกังวานไปทั่วจักรวาลและทั้งมวล ความสามัคคี ความเป็นหนึ่งเดียวกัน ความสมดุล สันติภาพ เหนือสิ่งอื่นใด คือความรักที่ไร้เงื่อนไข รักทุกการโอบกอด มันเป็นเช่นนั้น